รอรอากคิ้วมาสวัสดีครับได้วันนี้ก็มางานของฮอกานะเป็นรองเท้าผ้าใบที่สําหรับออกกาลังกายสําหรับวิ่งสําหรับแบบใช้ในชีวิตประจําวันต่างๆเลยก็ต้องขอบคุณฮอกามากที่ให้ผมได้ร่วมงานนะครับเขาก็ส่งให้ผมก่อนนะแล้วผมก็ได้ไปลองใส่ใช้ไปลองใส่ไปออกงานบ้างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีมากเป็นรองเท้าที่แปลกประหลาดมากออกแบบมาดีไซน์คือแบบว่าสวยสวยงามแต่ว่าคือคือมันเบามากเบาจนผมรู้สึกว่าแบบ งงว่าเขาทำยังไงวัสดุอะไรแต่ว่าวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยคือคือดีหมดนะครับผมแล้วก็คือใส่สบายนุ่มเดินแล้วเบาผมก็แบบผมชอบตรงนี้มากจริงครับผมใครใส่วิ่งก็คือมีหมดสําหรับคนวิ่งระยะสั้นระยะแบบทางไกลหรือว่าสําหรับเดินมีทุกอย่างเลยชอบมากๆฮะวันนี้ได้ได้มาร่วมง,งานเลยทีเดียใช่ไหม นี่เลย์เ็นชอบชอบชอบให้รองเท้าฟรีกลับไปด้วยนะฮะชอบเขาสัให้มาก่อนสักพักแล้วนะฮะให้ได้ลองใส่ก็รู้สึกแบบชอบจริงๆครับผมพี่ซื้อที่ปากการินไหมคะคู่นึงอ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปเลยเหรอก็ใช่ใช่ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยการินก็เป็นตัวกักลับไปนะครับพึ่งกลับไปได้ไปส่งมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะนั่งรถมันไม่สบาย ต้อง,องหองลงรักล,ล,ลาการอ๋อก็ต้องขอโทษก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นเป็นคนที่สวีทหน้ากล้องหรือแบบว่าต้องมากอดกันแบบลาอะไรก็มีหลายคนไม่พอใจนะที่ผมไม่ได้กอดเขาแต่ผมจะบอกว่าคือต้องต้องแบบผมผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างนะเราอยากให้มันดูน่ารักน่ารักเราได้แค่แบบว่าจับมือก็ดีใจแล้วให้เขาได้กอดครอบครัวเราที่ไปส่งวันนั้นก็คือมีความสุขมา,มากๆเลยนะครับไม่มีไม่มีผมว่าสําหรับผมมัน สำหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้จําเป็นต้องไปกอะเพราะว่ามันคือความต้องการของทุกคนที่อยากเห็นแต่ว่าของผมก็คือมันเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของผมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็นต้องไปกกอนให้ทุกคนได้เห็นนะสนามบินที่คนเยอะๆอะไรเงี้ยเลยผมรู้สึกว่าแบบเกรงใจหลายๆอย่างนะเราก็อยากเก็บเราเดี๋ยวว่าแอบ,บกอะก็เดี๋ยวข่้นไปกอะแอบกาะทั้งหลังก็ได้อ,อะไรเงี้ยใช่<ๆ>ใช่แล้ว<ๆ>ีกอะีกอะหลังก<ๆ>็นมีไหมโอ้<ๆ>ไม่บอกเดาเดาเดา ่วนมันเป็นเพราะเราดูความเหมาะสมใช่ผมผมมันค็ชอบชอบ,ชอบดูความเหมาะสมครับแล้วก็ต้องพยายามที่แบบว่าบา mm hmm. งทีอะไรที่มันเกินเลยเกินเนี่ยตัวผมก็จะพยายามเบรกตัวผมไว้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งผมพอมาตั้งสตินึกแด้บางทีเนี่ยเราก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กมีแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้อะไรมันดูแบบเกินเลยไปอะไรเงี้ยเนาะก็แบบดูน่ารักน่ารักธรรมชาติน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด ไม่เกี่ยวหรอกผมต่อให้ครอบครัวไม่ได้ไปผมไปกับเพื่อนอะไรผมก็คงไม่ได้กอดใครต่อหน้าคนอะไรเงี้ยถ้่าทั้งหน้ามันอาจจะมีนะผมผมไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือคือตอนนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการทําตามแต่เสียงที่ทุกคนเรียกร้องว่าเราต้องไปกอดไปหอมอะไรผมว่ามันต้องต้องให้ผมเป็นคนตัดสินใจในการกระทํานี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมไม่เด่ไม่เอดไม่เออดไม่ออด่ออด่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องแนวที่ผมผมเข้าใจเพราะคนดูหลายคนก็แบบอาจจะแบบ รู้สึกชอบรู้สึกน่ารักก็เ,เลยแบบก็อยากเห็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่ารัก,กตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยเท่าอาจไม่ได้แบบแบบหวานหรือกอดกันอะไรมากเกินอะไรเงี้ยครับผมตไปอ่นานะคะมาอร้าอันนี้ต้องผมยังต้องมองตรงว่าตักผมเนี่ยยังยังไม่ทราบจริงๆนะก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูให้เขาเขาน่าจะต้องไปเคลียร์งานเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอยู่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นงานที่แบบ ผมตัวผ,ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าว่าเป็นงานอะไรเพราะว่าเขาแบบขอเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนที่ทําทุกคนได้ได,ได้ได้รู้ได้ทราบเหมือนกันนั่นแหละครับผมมีแพลซินมีไฟตาอะไรยั่งยังยังคือคือจริงอ่ะผมมีแพสไหมผมต้องบอกว่าผมมาเป็นเป็นคนงงงังนะหลังกล้องอ่ะคือตั้งแต่ต,แต,ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมมีโอกาสคุยกันแต่ตอนแรกๆผมก็อยากบินไปมากอยากบินไปมากแต่ด้วยว่าพวกคุณต้องเข้าใจจริงๆนะในเมื่อถ้าแบบ ถ้าตอนที่ว่าเวลาเราคุยกันแล้วแบบผมจะมีความรู้สึกรู้ได้ว่าเขาอนุญาตให้ไปเมื่อไหร่หรือคําถามที่เราถามตรงๆเลยว่าให้ไปไหมถ้าเขายังไม่ให้ไปพวกคุณก็ผมตัวผมก็ไม่ได้ไปพวกคุณก็อาจจะต้องไม่ต้องคลืย้นขยอ,อผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะไปได้หรือไปเจอครอบครัวเขาได้เนี่ยต้องให้เขาอนุญาตก่อนต้องให้เขาอนุญาตก่อนจร,จริงๆนะครับผมพวกคุณก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องนี้ด้วยฮะตอนนี้ครับเดก่อนไปไ้ยังไงบ้างรับเอาชนะใจเขาได้ท่ทไหน เขออาก็ีสุดดีะรอราการนึัแต่อืมใช่ก็คือคือระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามานะทั้งดราม,มา่าทั้งความน่ารักทั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม้วบกยัเออญญเดเยียดความสุ้ใจนะคะทุกคนเลยอ่าฮ่าใช่ใช่แล้วก็พูดติดติดแบบว่า ไม่ให้เครียดเกินด้วยเพราะถ้าผมพูดเครียดเกิน mm. เดี๋ยวทุกคนก็อาจจะแบบมันเกิดรามากกับคนนู้นคนนี้ได้หรืออาจคุณอาจจะไม่ไปพอใจในตัวเขาก็ได้ในการตัดสินใจของเขาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องผิดในการที่เขาจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องต้องใช้เวลาตัวเขาเป็นผู้หญิงที่อายุก็3 1กันแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการที่ว่าต้องมีเวลาดูแล้วก็เรียนรู้กับตัวผมก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับล้อการค่้บอกว่า่มีใจหายดีไหเพราะว่าเราก็คยต่อเขาก็มา เดือนกว่าคือเราอยู่ด้วยกัน44 4ส 4, 4, กว่าวันเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากก็ได้ได้เจอความรู้สึกที่แบบดีมากวันแรกๆมาก็เกงๆสักพักนึงแล้วก็ได้แบบได,ได,ได้ได้มีความรู้สึกที่มันน่ารักได้ได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโมเมนตท์ที่เราก็เก็บไว้มันน่ารักมากแบบก็จะจําแบบอะไรทุกอย่างมันดีหมด,นะดครับจะรู้ึกเก่าใ่ไหมคะ เหงาไหมก็คือประเด็นมันเพิ่งเราเพิ่งแยกกันไม่กี่วันนลนะเหงาไหมก็คงไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่มันก็มีความคิดถึงที่มันต้องต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ทีวีโอคอยไหนะตอนไหนเลยทีวีโอคอยตอนที่กลับไปหรอผมก็ต้องพูดตรงนะคือไม่ไม่ได้วีดีโอคอลกันเลยใช่ครับมันมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะแต่แต่ต้องบอกว่าก็ตามตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต ดูความแบบดูดไปก่อนนะอะไรเงี้ยนะใช่ครับแต่เราก็รอได้ใช่ไหมรอได้รอได้รอได้ผมรอได้อยู่แล้ว <laughs> ผมสบายๆนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ก็รอรอได้ครับผมใช่อย่างอย่างงานผู้ที่มีรับไว้อะไรอยู่ มีครับมีครับจริง,รงๆเรามีงานคู่ที่ที่รับกันไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีมีงานคู่มีงานอะไรที่แบบเราต้องต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็มีงานพรีเซนเ,เ,เตอร์บางอย่างที่เราเราเราได้คุยไว้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใชต่ต้องรอเนกลับมาต้องต้องรอต้องรอกลับมาก่อนใช่งานคู่ที่ต่อไว้หรือว่าที่ตกลงไปแล้วมันเยอะนะคะ ต้องบอกว่าตอ,ตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบมีการดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะนะแล้วก็ดูด้วยว่าแบบเราต้องทํางานตามความสบายใจของเขานะตองเราก็าเราบังคับอะไรกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องทําตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดสเหมือนตอนที่เข้ามาเนี่ยเราก็พยายามดูแลเขาดีที่สุดผมรับรองแบบบริษัทผมและตัวผมเนคือดูแลดีที่สุดในทุทกๆเรื่องจริงอะไรเงี้ยแบบว่าความต้องการของเขาอยากแบบอยากได้อะไรอยากทาอะไรเราก็พยายามทําให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับผม ก็จะกลับารองแกไ้ม่อยากกลับอยากมีกับแม็กซ pues ์ไไม่มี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 คือคือคือเรารู้สึกว่าเรามาอ่านคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆเป็นห่วงผมมากกว่าอีกอะไรเงี้ยคือคือความคิดถึงของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเยอะกว่าผมด้วยมั้งอะไรเงี้ยคือตัวผมอยู่ด้วยกันมาหลายวันอะไรเงี้ยคือแล้วด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยพอถ้าเรานึกว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ แบบยังไงนะน่าคิดถึงมากหรืออะไรเงี้ยมันก็จะนึกแต่ง,งั้นแต่ถ้าเราลองมองเป็นอีกมุมคนทํางานโตแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลายคนที่ต้องทํางานไปต่างจังหวัดเจวันมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากที่พวกคุณต้องเจอกันในชีวิตจริงอยู่แล้วพวกพี่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วว่าแฟนไปทํางานเจ็ดวันแฟนไปทํางาน14วันเป็นอะไรเรื่องอะไรที่แบบปกติและธรรมดามากครับผมใช่ครับเรามีดูไหมคะที่จะได้เป็นแฟนกัน เลยช่วงรุ่นมาแล้วสําหรับตัวผมนะเพราะผมก็พยายามทําให้ทุกอย่างดีที่สุดแล้วตัวผมก็พยายามที่จะขอเขาคุยขออะไรจริงจังหลังไม่หลายคนอาจจะมองผมว่าไม่ได้ชาลีตลกเล่ห์เทศไม่จริงจังหรือเปล่าผมจะบอกให้ว่าหลังไม่เวลาผมคุยผมก็คุยจริงจังมากๆผมถ้ามีโอกาสได้ได้ขอได้คุยเราก็จะคุยในในแบบที่ตัวเราเป็นในอีกมุมหนึ่งนะครับที่แบบเป็นเป็นแบบคนที่คุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้นอะไ,ไรเงี้ยใช่ครับแล้วได้ถามไหมว่าสิ่งอะไรเอ่ยหรืออะไร ำสำค <itation. S 1> ัญอีกอย่าง <referenced S 1> ผมบอกว่ามันมันเลยจุดถามไปแล้วมันเลยจุดเหมือนตอนหลังที่ว่าหลายๆคนพยายามขยันพยอถามคาถามเนี่ยผมจะเบรกทันทีเลยเพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยแล้วเราเราเราขอมาหลายหลายรอบแนละ้วเราเราผ่านจุดการขอจริงจจนบางทีก็ให้ล่ามคุยให้ก็คุย,ค,ย,ค,ยคุยจริงเนี่ยผมผมผ่านจุดนี้มามามาหลายรอบแล้วก็เลยมองว่าแบบว่า ให้ทุกอย่างมันพร้อมใช่เราอย่าไปกดดันตัวใครอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผมเรื่องความที่ระยะทางแบบปัจจนบันไม่เดิ่าเราก็ไม่เดินเรื่อะไรและระยะทางเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้แปลกเลยมีหลายคู่หลายคนที่ว่าคบกันแล้วอยู่ห่างกันไปอะไรเงี้ยการเดินทางเนี่ยมันเทียบเนี่ยมันเหมือนแค่คุณเดินทางไปต่างจังหวัดใกล้ๆนี่ยหกเจ็ดชั่วโมงมันไม่มันไม่ได้ไกลอะไรเลย,เลยแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ความเต็มใจของแต่ละคนว่า เขาพร้อมที่จะให้เราไปเจอครอบครัวไม้พร้อมที่จะให้เราไปเจอไม้อะไรเงี้ยมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับระยะทางไกลหรืออะไรเงี้ยเลยครับผมอย่างควารู้จักการมองของรักของแดงเป็นยังไงบ้างสบายใจอย่างเดียวในในสำหรับผมในช่วงที่ผ่านมามันคือช่วงเวลาที่สบายใจช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของเราเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้แสดงมุมที่เราไม่เคยมีหรือเราเคยสร้างกำแพงไว้ว่าจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมเป็นคนมุ้งมิมม้นนะในบางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือแบบกับ คนนู้คนนี้อะไรคือจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบเซฟหรือแบบระยะห่างอะไรมากแต่ผมก็คือแค่มองว่าคือเราโตมาด้วยเราเป็นนักแสดงเด็กนะแล้วเราอะในทุกวันนี้เรายังเจอกลุ่มนักแสดงเอ้ยกลุ่มคนที่มาตามเราอะเป็นเด็กตัวเล็กๆอะเป็นน้องๆสิบขวบเก้าขวบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูไลฟ์เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ คุมอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ตามที่ว่าเรารู้สึกอยากให้มันเป็นเนาะไม่ได้แบบบางทีพลาดกลัวก็กลัวจะมีภาพที่ติดเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กๆเด็กๆมันก็ไปพูดว่าพี่แน็ททาได้พี่กามินทําได้หนูก็ต้องทําได้สิผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมทําไปมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างอยู่นะก็ต้องก็มันเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยแสดงออกมาก่อนไม่เคยไม่เคยได้ได้ใกล้ชิดกับใครหน้ากล้องหน้าที่ว่ามีคนเห็นหลายๆ คนมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เป็นโมเมนต์เป็นความทรงจําที่น่าเก็บไว้ดูน่ารักมากๆเลยแต่เมื่อกี้นั้นก็คนที่ชมเรื่องเหมือนกันบางตัวก็แบบตัวอย่างน้องๆให้คนติดตามเราอืผมบอกไม่ได้แล้วครับแต่ก่อนถ้าใช่อบอกว่าแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราย้อนดูไอ้ม,มุมที่เราสวีทกันบ้างใกล้กันเกินๆเนี่ยผมว่าบางทีมันก็เป็นมุมที่เริ่มจะ ็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆได้เหมือนกันนะครับผมผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบเราตั้งหลักอะไรได้แล้วเราเบรกอะไรได้บางอย่างเราก็อาจจะต้องให้มันอยู่ในความเหมาะสมที่กําลังดีกาลังดีอะไรเงี้ยครับผมใช่การื่อนเงนก่อนหน้านี้นขอความเป็นส่วนตัวเวลาที่เข้าไม่าแบบจะถ่ะายรูปนอืมผมขอคืออยากอยากเน้นว่าแค่ตัวเขาตัวเขาอะนะเพราะว่าตัวผมเป็นคนที่ผมทํางานมันตั้งแต่เด็กแล้วผมเจอบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วสาหรับสําหรับผมหรือสําหรับนักแสดงใหม่อ่ะสิ่งที่สําคัญที่สุด คุณต้องดีใจกับผลตอบรับที่คุณได้ดีใจกับทุกคนที่ให้ใจคุณเขาเรามาให้เขาเห็นเรามาเรามาให้เขาได้เห็นในชีวิตจริงเวลาเขาได้เจอเราเขาก็อยากมีภาพดีๆที่เก็บไว้แต่ด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่ผมไม่รู้จ่ายอธิบายยังไงนะผมว่าบางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยที่ว่าแบบเราเขากําลังตักข้าวกินอยู่แล้วแบบต้องมาเบรกการที่ว่ากินข้าวกันอยู่หรือแบบเขินนะพระตัวผมก็มองจริงว่าผมก็แต่ก่อนบาคนที่หน้าด้านมากแต่บางทีตอนนี้ก็แอบ,บเขินบ้างเวลาที่แบบ เวลาเราตักข้าวกินเ่ะเราก็อาจจะต้องเก็กเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะมีมีคนที่แบบเขารักเราเขาน้ารักเขาก็แบบอยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันก็เลยมีเขินๆมากต,ตัวผมวันไม่เป็นไรผมยังย้ำว่าตัวผมไม่อะไรแต่ตัวเขาอะผมเลยขอแค่ว่าอาจจะขอให้แบบ เขาได้ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราเดินออกจากร้านอาหารแล้วก็แบบคือถ่ายรูปกันได้เพราะอย่างที่ผมเห็นนะั่นมันก็เป็นมุมมองที่น่ารักมากคือคือมันไม่ได้เกิดง่ายๆที่แบบเราเดินลานจอดรถก็มีคนถ่ายวีดีโอตลอดเราเดินขึ้นร้านอาหารก็มีคนถ่ายวีดีโอตลอดมันก็เหมือนได้ได้มองความมุมมองน่ารักน่ารักแบบห่างๆกันก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยแต่ว่ายังย้ำว่าเจอนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ปกติเลยผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเรื่องเยอะหรืออะไรครับผมตัวการ์ดเขาเขารู้ไหมว่าแบบคนจะถ่ายคน เขาเขาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะผมผมเป็นคนไม่โกหกนะแต่ว่าคือต่อให้มันเป็นการเวาา้นระยะแต่ว่าถ้าสมมติเราเดินไปกินข้าวเดินลงจอดลานจอดรถแล้วมีกล้องคือตามตลอดเวลาสําหรับผมเฉยเฉยเพราะเราเรา,เราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ว่าสําหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยในการเข้าใจอันนี้ด้วยครับผมใช่เพราะบางทีมันมันแบบว่ามันตามไปถึงอะไรนะแบบว่าพูดถึงว่าการแทนกล้องหรืออะไรมันตามไปถึงห้องไอโรงแรมถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบส่วนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้อง เรื่องความปลอดภยัยเรื่องความสบายใจที่แบบไม่ได้ให้ใครรู้ถึงข้างในอะไรเงี้ยครับผมใช่เคยมีเคสไหนที่ทำให้กำลังคนรู้สึกกลัวหรือแบบไม่มีไม่ม,ม,มีเพราะผม,มผมผมจะอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็คือเราเราจะแบบคอยบอกเขาตลอดว่าเราต้องดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและที่สําคัญสุดพวกคุณให้เรามาตั้งเท่าไหร่เราจะมาแบบว่าเยอะเกินในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็จะคอยแบบบอกในหลายๆเรื่องให้เขาได้เข้าใจหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับแต่เราก็อยากให้คุณตามเข้าใจด้วยเนาะถ่าแบบ ใช่ใช่คือคือคือผมรู้สึกว่าแค่แค่ในบางช่วงบางในจังหวะในที่มันดูส่วนตัวมากๆคือตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่ว่ามาเดินออกมาข้างนอกพาเข้ามาเดินแล้วมีคนทักทายมันเป็นอะไรที่น่ารักเ็เขาก็สวัสดีทุกคนผมก็ให้เขาสวัสดีผมก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ทักทายเราอะไรเงี้ยแค่ในบางช่วงที่แบบว่าเราอยู่ในร้านที่ว่ามันรับแล้วแต่ว่ายังอาจจะตามเข้ามาหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขอนิดเดียวในแค่ตัวเขานะแค่แค่กับตัวเขาเฉยเยอะไรเงี้ยครับผม ความคิดถึงมีไหมก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่เราต้องต้องแบบนึกถึงคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วที่บ้านเงียบเงียบลงไหมครับว่าไม่เงียบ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 ก็เงียบลงก็เราคือเราเราทางานตั้งใจผมกับทีมก็คือทํางานหาการหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ตามความต้องการของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยที่ว่าอยากมาทํางานอยากมาได้ได้เจอเพื่อนอยากมาแบบมีภาพความทรงจําดีๆเก็บไว้อะไรเงี้ยครับผม ขอบคุณนะคะขอบคุณมากครับ